สวัสดีท่านผู้ชมช่องข่าวคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับ หลังจากที่เกมฟุตบอลคู่ระหว่างไทยและเวียดนามในรายการชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ เลกแรก จบไปแล้วนะครับ ด้วยผลสกอร์ไทยพ่ายเวียดนาม หนึ่งต่อสอง นะครับ และ สอง ประตูที่เวียดนามได้นั้นเนี่ยก็มาจากชายที่ชื่อเหงียนซวนซอนทั้งคู่เลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูความคิดเห็นชาวต่างชาตินะครับว่าพวกเขามีทัศนคติอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งก่อนจะไปดูความคิดเห็นที่แอดนำมาให้ดูนั้นนะครับ ก็ต้องขอกล่าวถึงเหงียนซวนซอนสักเล็กๆน้อยๆนะครับ เหงียนซวนซอนหรือชื่อจริงๆของเขาก็คือราฟาเอลซอนเบอร์เซราเฟอร์นันเดสนะครับ เป็นชาวบราซิลเต็มร้อยเลยครับ เกิดที่เมืองปิราพิมัสนะครับที่บราซิล อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วครับ ไม่มีเชื้อสายเวียดนามแม้แต่นิดเดียวครับ เขาเกิดในครอบครัวที่ยากจนนะครับ พ่อเป็นครูแม่เป็นชาวนา พออายุ สิบสี่ นะครับ ก็เดินทางไปอาศัยที่เมืองซาวาดอร์เพียงลำพัง เพื่อเล่นในอะคาเดมี่เยาวชนนะครับ และสุดท้ายก็ได้เล่นในสโมสรฟุตบอลเยาวชนที่นั่นนั่นเองครับ ราฟาเอลซอนนะครับ เขาเริ่มเล่นฟุตบอลในบ้านเกิดเขาที่บราซิลนะครับ แล้วก็ออกไปเล่นที่ต่างแดนเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยที่ไม่ประสบความสำเร็จเมื่อเล่นที่เดนมาร์กแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ เขาจึงหันเหไปเล่นที่นำดินเวียดนามครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ราฟาเอลซอนนะครับ ได้ใช้ชีวิตในเวียดนามมาเป็นเวลา ห้า ปี ทำให้เขาได้สัญชาติเวียดนามไปเมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับ ทำให้ตอนนี้นะครับ ราฟาเอลซอนถือ สอง สัญชาตินะครับ ก็คือบราซิลแล้วก็เวียดนาม เอาละครับ เมื่อฟังเกร็ดประวัติเล็กๆน้อยๆของเขาไปแล้วนะครับ ก็ได้เวลาไปดูคอมเมนต์ต่างชาติกันแล้วครับว่าเขาว่าอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันเลยนะครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับ ก็ได้มากล่าวว่า no Brazil no party นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าหากไม่มีราฟาเอลซอนแล้วนะครับ เวียดนามก็ไม่ชนะแน่ๆครับ ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็ได้กล่าวแซะเล็กๆนะครับว่า กลยุทธ์ไทยนัดนี้คือครองบอล หาพื้นที่ทำประตู ถ้าเสียบอลก็ให้กลับไปป้องกัน ในขณะเดียวกันให้ผู้เล่นอีกคนเข้าประกบเพื่อแย่งบอลคืนไปด้วย ส่วนกลยุทธ์เวียดนามนั้น ส่งไปให้ราฟาเอลซอน ความคิดเห็นต่อมาอีกนะครับ ก็ได้กล่าวสั้นๆว่า เยี่ยมมาก ซอน แห่งบราซิล และความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็กล่าวว่า ภูมิใจกับเวียดนามนะ แล้วก็ภูมิใจกับบราซิลด้วย และความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นชาวเวียดนามนะครับ ก็ได้เข้ามาแย้งให้ว่า เขาอาศัยในเวียดนามมา ห้า ปีแล้ว ร้องเพลงชาติเวียดนามได้ และพัฒนาอาชีพค้าแข้งของเขาที่เวียดนาม เขาคือชาวเวียดนาม ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็เป็นชาวเวียดนามที่มาแก้แทนนักกีฬาชาติตนนะครับ ก็ได้กล่าวอีกว่า พวกเขาอิจฉานักกีฬาสัญชาติเวียดนาม อาศัยในเวียดนาม กินอาหารเวียดนาม และเล่นให้เวียดนามตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า หรอ ทำไมพวกเขาไม่สงสัยบ้าง ว่านักกีฬาสวีเดน สิบเอ็ด คนนั้นมี ดี เอ็น เอ ของไทยไหม ชอบต้มยำไทยไหม โธ่ นั่นมันลูกครึ่งจาน อย่าโดนสื่อชาติตัวเองหรอก เอ้า ส่วนคอมเมนต์ต่างชาติคนถัดมานะครับ ก็ได้มาถามเชิงแซะๆนะครับว่า แม่หรือพ่อของเขาเป็นเวียดนามครับ ซึ่งก็มีคนเวียดนามโกรธสำหรับคำถามนี้นะครับ จึงเข้ามาตอบเชิงใช้อารมณ์ว่า แม่คุณไม่รู้เหรอว่าพ่อคุณเป็นใคร แล้วก็มีชาวต่างชาติอีกคนนะครับ เข้ามาตอบฉีกแบบช็อต feel ไปเลยครับว่า ถามฟีฟ่าสิ ส่วนคอมเมนต์นี้นะครับเป็นคนไทยนะครับ ก็แอดก็นำมาลงสักคอมเมนต์นะครับ โดยเขาได้กล่าวว่า ชาวเวียดนามวิจารณ์อินโดนีเซียซะเยอะแยะ ว่าเอาตัวโอนสัญชาติมาเล่น แต่เวียดนามทำซะเอง และฉันได้ยินมาว่าจะโอนเพิ่มอีก สองสาม คนด้วย เออ นี่แหละนะครับ คนเราก็สอนคนอื่นไว้นะครับ แต่พอเป็นคราวตัวเองก็ทำตามที่สอนคนอื่นไม่ได้นะครับ ก็หวังว่าชาวไทยเนี่ยอย่าเอาอย่างนะครับ แอดว่ามันเสียไปทั้งระบบเลยครับ เสียเกียรติเสียความภูมิใจด้วยนะครับ เราเนี่ยไปบอลโลกกับคนไทย หรือไม่ก็กับลูกครึ่งลูกเสี้ยวไทยนี่แหละครับ ดีแล้ว อย่าโอน อย่าโอนสัญชาติให้โดนนานาชาติหัวเราะเลยนะครับ ความเห็นต่อมาก็ได้กล่าวอีกว่า ยินดีด้วยบราซิลกับเลขหนึ่งที่ประเทศไทย และความเห็นต่อมาก็กล่าวว่า จริงๆแล้วในปีคศหนึ่งพันแปดร้อย คุณปู่ทวดของราฟาเอล เขาเดินทางออกจากเวียดนามไปตั้งรกรากที่บราซิล ส่วนความเห็นนี้นะครับ เป็นความเห็นสุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะครับ ก็เป็นชาวกัมพูชานะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวด้วยว่า Go go เวียดนาม ซึ่งก็มีคนไทยนะครับ เข้ามาตอบช็อต feel ไปว่า เขาคงรักมึงแหละ ฮ่าฮ่าครับ และนั่นก็เป็นความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆนะครับ หลังเกมที่ทีมชาติไทยได้พ่ายให้เวียดนามในบ้านเขามาในเลขที่หนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ต้องห่วงมากนักนะครับ สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์คล้ายกับที่เกิดตอนเล่นรอบรองกับฟิลิปปินส์เลยนะครับ ผู้เล่นเวียดนามคนอื่นเราก็อาจจะยังไม่ต้องห่วงมากนะครับ ที่ห่วงก็ไอ้หมอนี่แหละครับ ราฟาเอลซอนนะครับ เขาตัวใหญ่พลังเยอะลากได้ไกลนะครับ ไทยเราตัวต่อตัวก็ดูจะเอาไอ้หมอนี่ได้อยู่หมัดได้ยากนะครับ หากเล่นร่วมกับกวงไฮในแดนกลางก็คงสร้างปัญหาให้ไทยได้ไม่น้อยเลยครับ ในนัดตัดสินนะครับที่บ้านเราวันที่ห้านะครับ ก็มาเชียร์ไทยกันต่อไปครับ เพราะว่านัดหน้าเนี่ยก็จะเป็นนัดตัดสินที่ตัดสินผลงานของทีมชาติไทยในมือโค้ชอิชิอิด้วยนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ